สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะแบบยุคที่เราต้องนั่งหน้าปัดวิทยุ ค่อยๆเอ่อบิดหาคลื่น เอฟ เอ็ม ชัดๆ
อ๋อ ครับครับจำได้เลย ลุ้นมาก
ใช่ไหมคะ รอดีเจคนโปรดเปิดเพลงที่เราขอหรือแค่รอฟังเพลงฮิตติดชาร์ต มันเป็นภาพจำของยุค เก้าสิบ เลยเนาะ
จริงครับ เป็นโมเมนต์ร่วมของหลายคนเลย
แต่พอมาวันนี้แบบปุ๊บปั๊บทุกอย่างมันไปอยู่ในมือถือหมดแล้ว โลกของเสียงเพลง เรื่องเล่า ความรู้ต่างๆ นี่ไหลมาหาเรา ง่ายมาก
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ โอ้โห พลิกโลกเลยนะครับ จากที่เมื่อก่อนมันมีข้อจำกัดเยอะแยะเลย ทั้งเวลาสถานที่อุปกรณ์ เดี๋ยวนี้มันเข้าถึงง่าย เป็นส่วนตัวมาก
ไอความรู้สึกแบบรอฟังเพลงหน้าวิทยุพร้อมๆกัน มันอาจจะหายไปบ้างเนาะ
ๆ ครับ หายไป แต่ก็ได้ความสะดวกความหลากหลายที่มันแบบน่าทึ่งมากๆมาแทน
ใช่เลยค่ะ แล้วไอ้การเดินทางจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้แหละค่ะ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ว่าวงการเพลงสื่อเสียงบ้านเราโดยเฉพาะเอ่อพอดแคสต์เนี่ยมันมีวิวัฒนาการมายังไง จากยุคที่ต้องมีแผ่นเสียงเทป ซีดี มาเป็นดิจิทัลเต็มตัวแบบทุกวันนี้ เนื้อหาที่เราจะคุยกันก็มาจากข้อมูลที่บันทึกเส้นทางนี้ไว้นะคะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปัจจัยคืออะไร แล้วมันกระทบใครยังไง
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าคุยมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันสะท้อนพฤติกรรมคน วัฒนธรรมการฟังด้วย อืม ลองมาไล่เรียงกันดูครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่จุดแรกเลย ยุคก่อนอินเทอร์เน็ตจะบูมบูมแบบนี้ การฟังเพลงของคนไทยนี่ผูกกับของที่จับต้องได้จริงๆเนาะ ทั้งแผ่นเสียงใหญ่
ใช่ครับ ไวนิล
ๆ เทปแคสเซ็ตที่ต้องกรอกกลับไปกลับมา
ฮ่าฮ่าครับ ยืดกันบ้าง
แล้วก็มาเป็นซีดีที่ดูทันสมัยขึ้นหน่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย วิทยุ
ถูกต้องครับ พวกนี้มันไม่ใช่แค่ช่องทางนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเอ่อระบบนิเวศของการฟังเพลงยุคนั้นเลย การมีเทป มีซีดีเรียงเรียงกัน แกะปกมาอ่านเนื้อเพลง ดูเครดิต มันมีคุณค่าทางใจนะ
จริงค่ะ การเปิดวิทยุรอเพลง หรือฟังดีเจพูดคุยแนะนำเพลงใหม่ๆ มันสร้างบรรยากาศนะ
ใช่ครับ วิทยุเหมือนคนคัดเพลงให้เรา ค่ายเพลงก็ใช้โปรโมทผ่านทางนี้เป็นหลักเลย
นึกถึงตอนอัดเพลงจากวิทยุลงเทปเปล่าเลยค่ะ ต้องกะจังหวะดีๆ กดอัดปุ๊บ
อ่า ใช่ใช่ใช่
จบเพลงรีบกดหยุดบางทีเสียงดีเจติดมาด้วย
<laughs> คลาสสิกครับ เป็นเสน่ห์แบบนั้นไป
แต่วัฒนธรรมแบบนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปตอนที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามา ประมาณปี สองพัน ถึง สองพันสิบ เน็ตเริ่มเร็วขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็เกิดการแชร์ไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม
ครับ จุดนี้สำคัญมากเลย การมาของ เอ็ม พี สาม กับอินเทอร์เน็ตนี่แหละ มันทำให้เกิดพฤติกรรมใหม่ คือการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเพลงมาเก็บในคอมพิวเตอร์ ในเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เล็กๆ ซึ่งเอต้องยอมรับว่าช่วงแรก ๆ ส่วนใหญ่มันเป็นการดาวน์โหลดจากแหล่งที่เอ่อไม่ถูกลิขสิทธิ์เท่าไหร่
ต่าง
ประมาณนั้นเลยครับ
มันเหมือนเปิดโลกใหม่เลยนะ จากที่ต้องรอซื้อเทป ซีดี หรือรอฟังจากวิทยุ กลายเป็นหาเพลงแล้วโหลดมาฟังได้เลย
ถึงคุณภาพเสียงอาจจะไม่ดีเท่า หรือเสี่ยงไวรัสบ้างก็ตาม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนความต้องการที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคชัดเจนเลย คือคนเริ่มอยากได้ความสะดวก อยากได้เพลงเดี๋ยวนั้นเลย อยากมีคลังเพลงดิจิทัลส่วนตัว แม้ว่าตอนนั้น ผู้กฎหมายหรือโมเดลธุรกิจเพลงมันยังตามไม่ทันเทคโนโลยี ไม่มีแพลตฟอร์มถูกลิขสิทธิ์ที่ใช้ง่ายๆ เพลงไทยเยอะๆ พฤติกรรมผู้บริโภคเลยนำหน้าไปก่อนแล้ว อันนี้แหละสัญญาณแรกของการเปลี่ยนสู่ดิจิทัลที่มาจากฝั่งผู้ใช้เอง
อ๋อ หมายความว่าถึงจะยังไม่มีช่องทางถูกกฎหมายที่สะดวกสะดวก แต่ความต้องการฟังเพลงแบบ on demand มันเกิดแล้ว
ใช่ครับ ความต้องการมันมีอยู่จริง แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ด้วย แม้จะอยู่ในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการนะ แต่มันก็เหมือนส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงค่ายเพลง ไปถึงคนทำเทคโนโลยีว่า เฮ้ย ต้องมีทางเลือกใหม่ ๆ แล้วนะ ที่ตอบโจทย์คนยุคนี้ และมันก็ปูทางไปสู่คลื่นลูกต่อไป
แล้วคลื่นลูกต่อไปที่ว่าก็คือการเข้ามาของบริการสตรีมมิ่งเพลงนั่นเองจำได้เลยประมาณปี สองพันสิบสี่-สองพันสิบห้า ชื่อ JOOX นี่ดังมากในไทย กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้คนไทยเยอะมาก ได้ลองฟังเพลงถูกลิขสิทธิ์ออนไลน์จริง ๆ จัง
ครับ การมาของ JOOX ตอนนั้นสำคัญหลายอย่างเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีสตรีมมิ่งที่สะดวกนะ แต่การเข้ามาปรับทัศนคติ หรือ mindset คนไทยเรื่องการจ่ายเงินเพื่อคอนเทนต์ดิจิทัลด้วย จากที่เคยชินกับการโหลดฟรี หรือซื้อขาดเป็นอัลบั้ม มาเป็นการจ่ายรายเดือนเพื่อฟังเพลงเยอะๆนี่มันใหม่มาก
แล้วอะไรที่ทำให้ JOOX เขาทำได้ล่ะคะ ในเมื่อก่อนหน้านี้คนชินกับของฟรีมากกว่า
ผมว่ามีหลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกเลยคือโมเดล freemium ที่เขาใช้ คือให้ฟังฟรีได้เยอะนะ แต่ก็มีข้อจำกัด มีโฆษณา คุณภาพเสียงธรรมดา ข้ามเพลงได้จำกัด
อืม แล้วก็เสนอทางเลือกจ่ายเงินเป็น วี ไอ พี เพื่อปลดล็อกพวกนั้น ได้เพลงพิเศษ ได้คอนเสิร์ต โมเดลนี้มันช่วยลดกำแพงในใจคนให้กล้าลองก่อนจ่าย
อ๋อ เหมือนให้ชิมก่อน
ใช่ครับ อย่างที่ สอง คือ localized content เขาเข้าใจตลาดไทย ดีลกับค่ายเพลงไทยใหญ่ ๆ ได้ มีเพลงไทยเยอะ คนส่วนใหญ่ก็โอเค แล้วก็มีการจัดกิจกรรม playlist ที่เข้าใจง่าย โปรโมตตามช่องทางที่คนไทยเห็นบ่อยๆ
อ่าฮะ
และ สาม คือความสะดวกสบาย อันเนี้ยชัดเจนเลย มันสบายกว่าโหลดเพลงเถื่อนเยอะ ไม่ต้องหาไฟล์ ไม่ต้องกลัวไวรัส ไม่ต้องจัดการไฟล์ทุกอย่างในแอปเดียว ประสบการณ์ที่ดีกว่าเนี่ยแหละทำให้คนเริ่มเห็นค่าของการจ่ายเงิน
เข้าใจเลยค่ะ พอ JOOX มาปูทางไว้ ตลาดก็คึกคักขึ้นไปอีก เพราะปี สองพันสิบเจ็ด Spotify ก็มาไทย
ใช่ครับ ทีนี้ล่ะ แข่งกันดุเดือดเลย
แน่นอนครับ Spotify มาพร้อมจุดแข็งเรื่องเพลงสากลที่เยอะมาก ระบบแนะนำเพลงที่เขาว่าฉลาดนักหนา แล้วก็หน้าตาแอปที่คนทั่วโลกยอมรับ มันยิ่งกระตุ้นตลาดให้พัฒนาตลอดเวลา ซึ่งถ้ามองภาพรวมนะ การแข่งขันเนี่ยดีกับผู้บริโภคมากๆเลยครับ
ดีกับเรายังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยคือเรามีทางเลือกเยอะขึ้นไงครับ แต่ละเจ้าก็งัดจุดเด่นมาสู้กัน ทั้งเพลงไทย เพลงสากล คุณภาพเสียง ฟีเจอร์พิเศษ
อย่างพวกเนื้อเพลง วิดีโอ หรือหลังๆ ก็มีพอดแคสต์ด้วย
ใช่ใช่ครับ ราคาโปรโมชั่นต่างๆ เราก็เลือกที่มันเหมาะกับเรา เหมาะกับเงินในกระเป๋าเราได้ดีที่สุด และที่สำคัญสุดๆเลย คือมันทำให้การฟังเพลงกลายเป็นเรื่องสะดวกสบาย แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เข้าถึงเพลงเป็นล้านล้านได้จากทุกที่ทุกเวลา แค่มีมือถือกับเน็ต
จริงค่ะ จะอยู่บนรถไฟฟ้า ออกกำลังกาย ทำงาน เพลงก็อยู่กับเราได้ตลอด
ใช่ครับ มันเปลี่ยนพฤติกรรมเลย จากที่ต้องจัดเวลาฟังหรือพกเครื่องเล่น กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย เทคโนโลยีมันเปลี่ยนพื้นฐานการเข้าถึงดนตรีไปเลยจริง
มันเหมือนกำแพงระหว่างเรากับเพลงที่เราอยากฟัง มันบางลงมากๆ แค่ปลายนิ้วจริง ๆ ค่ะ พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องฟังแล้ว ก็นำมาสู่คลื่นลูกใหม่อีกอันที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการโตของพอดแคสต์ในไทย คำนี้เริ่มคุ้นหูคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วงนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่คำว่าพอดแคสต์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น จากเดิมที่อาจจะอยู่แค่ในกลุ่มเล็กๆ กลุ่มคนไอที คนตามคอนเทนต์ต่างประเทศ ก็เริ่มมีคนไทยลองทำรายการพอดแคสต์มากขึ้น
ช่วงแรก ๆ ที่เริ่มมาจะเห็นรายการเล็ก ๆ เยอะเลยเนอะที่มาจากความสนใจของคนทำเอง เนื้อหาก็หลากหลายมาก ทั้งเล่าเรื่องผีเรื่องลึกลับ สัมภาษณ์คนน่าสนใจ
ใช่ครับ มีเยอะแยะไปหมด
ความรู้ธุรกิจ การตลาดพัฒนาตัวเอง คุยเรื่องหนัง หนังสือ ไลฟ์สไตล์หรือสอนภาษาก็มี
จุดที่น่าสนใจช่วงแรกคือ ความเฉพาะทาง ความเป็น niche ของเนื้อหานี่แหละครับ พอดแคสต์มันเปิดโอกาสให้คนทำทำเรื่องที่ตัวเองอินจริง ๆ ได้ โดยไม่ต้องสนว่าต้อง mass เหมือนวิทยุ โทรทัศน์สมัยก่อน
อืม
มันเลยเกิดความหลากหลายของคอนเทนต์แบบที่ไม่เคยมีในสื่อเสียงไทยมาก่อน คนฟังก็เลือกฟังที่ตรงจริต ตรงความสนใจตัวเองได้จริง ๆ แม้จะดูเฉพาะกลุ่มมากๆก็ตาม
เหมือนเปิดพื้นที่ให้เรื่องที่อาจจะหาไม่ได้จากสื่อหลัก
ถูกต้องครับ มันสร้างชุมชนคนฟังกลุ่มเล็ก ๆ ที่สนใจเรื่องเดียวกัน แล้วการโตแบบค่อยๆ เป็นค่อยไปในกลุ่มเฉพาะนี่แหละครับ ที่เป็นฐานสำคัญทำให้พอดแคสต์ค่อยๆ สร้างความคุ้นเคย แล้วก็ขยายฐานไปสู่วงกว้างได้ในเวลาต่อมา มันปูทางให้คนเริ่มเข้าใจว่า เออ พอดแคสต์คืออะไร มีดียังไง
แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้พอดแคสต์ไทยที่ค่อยๆ โตมาเนี่ย มันพุ่งแรงขึ้นมาจนฮิตในวงกว้างแบบทุกวันนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ จุดเปลี่ยนใหญ่คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงล็อกดาวน์ work from home คนอยู่บ้านเยอะขึ้น เวลาเดินทางน้อยลง หรือหากิจกรรมทำแก้เบื่อ หาความรู้ใหม่ๆ พอดแคสต์มันเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเป๊ะเลย
ตอบโจทย์ในแง่ไหนคะ
หลายแง่เลยครับ หนึ่ง คือความสะดวกในการฟัง มันเป็นสื่อเสียงเนาะ ฟังไปทำอย่างอื่นไปได้ ทำงานบ้านออกกำลังกาย ขับรถทำงาน ไม่ต้องจ้องจอเหมือนดูวิดีโอ มันเข้ากับไลฟ์สไตล์แบบ multitasking ได้ดี
อ่า จริงด้วยค่ะ
สอง คือ ความหลากหลายของเนื้อหาอย่างที่ว่าไป ช่วงโควิด คนมีความต้องการหลายแบบ อยากบันเทิงคลายเครียด อยากหาความรู้พัฒนาตัวเอง อยากตามข่าว พอดแคสต์ก็มีครบเลย ตั้งแต่เบาสมองตลกตลกๆ ไปจนถึงเรื่องหนักๆ วิเคราะห์ความรู้เฉพาะทาง
ครอบคลุมจริง ๆ
และ สาม คือ ความรู้สึกเป็นกันเองเชื่อมโยง การฟังพอดแคสต์มันให้ feel เหมือนมีเพื่อนมาเล่ามาคุยให้ฟังข้างๆหู มันสร้างความรู้สึกใกล้ชิดส่วนตัว ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่คนโหยหาตอนต้องห่างกัน ปัจจัยพวกนี้รวมๆกันทำให้คนที่ไม่เคยฟังได้ลอง แล้วก็ติดใจกลายเป็นผู้ฟังประจำไปเลย
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะไม่ใช่แค่ฝั่งคนฟังที่โต แต่ฝั่งคนทำคอนเทนต์เอง พอดแคสต์ก็กลายเป็นเวทีใหม่ที่เปิดกว้างมาก ๆ เดี๋ยวนี้มีครีเอเตอร์หน้าใหม่เป็นพัน ๆ คนเลย
ใช่ครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่สำคัญมากอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในสื่อเลยนะ มันนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า democratization of content creation หรือการทำให้การสร้างคอนเทนต์เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ถ้ามองย้อนไปยุคก่อน การจะทำเนื้อหาเสียงดีๆ แล้วเผยแพร่ออกไปได้ มันต้องพึ่งสถานีวิทยุ ค่ายเพลงที่มีทรัพยากร มีสตูดิโอ มีช่องทาง พวกเขาทำหน้าที่เป็น gatekeeper คอยคัดเลือกว่าอะไรจะได้ออกอากาศ
แต่พอมายุคพอดแคสต์กำแพงตรงนั้นมันหายไปค่ะ
ถูกต้องครับ เทคโนโลยีทำให้ต้นทุนผลิต ต้นทุนเผยแพร่มันต่ำลงมาก ขอแค่มีไอเดีย มีเรื่องอยากเล่า มีไมค์มีคอม มีเน็ต ใครๆก็ทำรายการของตัวเองได้ แล้วก็ปล่อยไปสู่คนฟังทั่วโลกได้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ Spotify Apple Podcasts YouTube หรือแอปอื่นๆ มันเป็นการเปิดประตูให้เสียงที่หลากหลายมันดังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนตัวเล็กๆ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง กลุ่มคนที่มีความสนใจเฉพาะ มันทลายการผูกขาดของสื่อหลัก เพิ่มความหลากหลายให้ภูมิทัศน์สื่ออย่างมหาศาลเลยครับ
ถ้าให้ลองสรุปภาพรวมการเดินทางทั้งหมดนี้ ตั้งแต่ยุคแผ่นเสียง เทป การรอฟังวิทยุ ผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท้าทายตอน เอ็ม พี ทรี มาถึง การปฏิวัติของ j o o x Spotify ที่เพลงอยู่ในมือเราตลอด จนมาถึงการเติบโตของพอดแคสต์ไทยที่เปิดพื้นที่ให้ทั้งคนฟัง คนทำอย่างไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นการเดินทางที่ว้าว น่าทึ่งแล้วก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของโลกเราจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ถ้าจะสกัดแก่นสำคัญออกมา จะเห็นพลังของเทคโนโลยีเลย ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก พลิกโฉมอุตสาหกรรมดนตรี สื่อเสียงไปเลย มันเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าถึง ค้นพบแล้วก็บริโภคเนื้อหาไปหมดเลย จากที่เคยถูกจำกัดด้วยเวลา สถานที่ สื่อกายภาพ ไปสู่ความลื่นไหล ไร้รอยต่อ เป็นส่วนตัวมากขึ้น และขณะเดียวกัน เทคโนโลยีก็ทำหน้าที่ปลดล็อกศักยภาพการสร้างสรรค์ ทลายกำแพงเดิมๆ ที่เคยจำกัดแค่รายใหญ่ เปิดพื้นที่ใหม่ให้ทุกคนเป็นผู้สร้างเนื้อหาหรือ creator ได้ ใครๆ ก็มีช่องทางมีเวทีนำเสนอเรื่องราว ความรู้ ความบันเทิงในแบบตัวเองได้ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่สำคัญมากครับ
นี่แหละค่ะคือเรื่องราวทั้งหมดจากการหมุนหาคลื่นวิทยุวันนั้น สู่จักรวาลเสียงเพลงและเรื่องเล่าในสมาร์ทโฟนวันนี้ มันคือวิวัฒนาการที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีฟัง แต่เปลี่ยนวิธีที่เราเชื่อมต่อกับโลก กับตัวเองผ่านเสียงด้วย
เป็นการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งจริง ๆ ครับ แล้วก็ยังคงมีอะไรใหม่ ๆ ให้เราติดตามกันต่อไปเรื่อย ๆ แน่นอน
นั่นสิคะ เมื่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกสื่อไปเร็วและแรงขนาดนี้ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ก้าวต่อไปจะเป็นยังไง อนาคตข้างหน้า รูปแบบการเสพดนตรี เสพเนื้อหาเสียงในไทยจะไปทางไหนอีก จะมีเทคโนโลยีใหม่ แพลตฟอร์มใหม่มา disrupt อีกไหม หรือพฤติกรรมความคาดหวังของผู้ฟังจะไปถึงจุดไหน อืม อันนี้คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าคิดน่าจับตาดูกันต่อไปนะคะ